สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผม แอดมินก็ให้ อยู่ที่ ห้า นะครับผม วิ่งรูด แปด กับ สี่ สำหรับเลขที่ออกนะครับผม สี่เก้าสองเจ็ดศูนย์สาม สำหรับ สี่เก้า นะครับผม จะเป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ สองเจ็ด เป็นล่างชุด สี่ ตัว แล้วก็ เจ็ดศูนย์สาม เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม เข้าเฉพาะ สี่เก้าเก้าสี่ นะครับผม ล่างชุด หก ตัว เอฟ ซี พี่น้องทางสปป.ลาวจะเอา สี่เก้า เป็นเกณฑ์ล่างนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับผม สำหรับงวดนี้แอดมินก็มั่นใจอยู่นะครับผม ไม่น่าจะหลุดนะครับผม สำหรับ แนวทางนะครับผม เลขเด่นในตารางนะครับผมจะมี สี่ ห้า สาม หนึ่ง สอง เจ็ด จะอยู่ที่ สี่ นะครับผม วิ่งรูด สอง แล้วก็ สาม สี่มี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด แล้วก็ สี่ แปด สำหรับ สอง นะครับผม สอง จะมี สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สองห้า สองหก และก็สองแปด สำหรับสามนะครับผมสามจะมีสามสอง สามสี่ สามห้า สามหก แล้วก็สามแปด สามหก สามเก้านะครับผม สำหรับสายเบิ้ลนะครับผม สี่สี่ สองสอง และก็สามสาม สำหรับสามตัวนะครับผมจะเป็นเจ็ดห้าหนึ่ง ชุดวินในตารางนะครับผม แปดสี่เจ็ด หกสี่สอง หนึ่งสองศูนย์ มีห้าสามแปด สองสี่ห้า แล้วก็สามสองสี่นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดมินให้เด่นอยู่ที่ สี่ วิ่งรูด สอง กับ สาม สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม สี่หนึ่ง สี่สอง นะครับผมแล้วก็ สี่ห้า สำหรับสองจะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สำหรับสามนะครับผม มีสามสี่ สามห้านะครับผม สามหก สามหก สามเก้านะครับผม สายเบิ้ลสองสอง สามสามนะครับผม สำหรับสามตัวชุดวินนะครับผมเจ็ดห้าหนึ่ง แปดสี่เจ็ด หนึ่งสองศูนย์ สองสี่ห้า แล้วก็สามสองสี่ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ